สวัสดีครับผมหมอชัยวุฒินะครับสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ปัญหาสิวของสาวออฟฟิศ นิยามของสาวออฟฟิศ ก็ต้องมีบุคลิกที่คล่องแคล่ว เสื้อผ้าหน้าผมต้องเนียบ ให้เหมาะกับหน้าที่การงาน ทีนี้โอกาสจะเป็นสิวในสาวออฟฟิศเพิ่มขึ้น ได้จาก การที่ไปทำผมอาจจะมีสิวที่ศีรษะได้ทำหน้าเกิดสิวที่หน้าได้ ทำตัวทำเล็บก็สามารถที่จะรับเชื้อที่ทำให้เกิดสิวเข้ามาได้ นอกจากนั้นสารเคมีต่างๆอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคือง เกิดสิวขึ้นได้ เชื้อที่ทำให้เกิดสิวสามารถส่งผ่านมาได้ทางมือคนที่ทำให้เรา ถ้าไม่ได้ใส่ถุงมือ หรือใส่ถุงมือแต่ใช้ทำหน้าให้กับทุกคน นะฮะ นอกจากนั้นพวกอุปกรณ์ต่างๆแปรง ที่แต่งหน้าพับหรืออื่นๆก็สามารถส่งผ่านเชื้อมาให้เราได้เช่นกัน เวลาสาวออฟฟิศเป็นสิวแล้ว ก็ยังคงต้องแต่งหน้าเหมือนเดิมเพราะว่า เป็นหน้าที่การงาน หรือบางคนก็เป็น ลักษณะนิสัยเฉพาะตัวไปนะฮะ ชอบแต่งหน้าชอบแต่งหน้าตลอดเวลาหรือแต่งนาๆอันนี้ ก็จะเกิดอุปสรรคขึ้นในการรักษา อุปสรรคในการใช้ยาทา ยาทาก็ต้องเลือกชนิดที่ ทาแล้วไม่รบกวนการแต่งหน้าสามารถแต่งหน้าได้ตามปกติก็มักจะใช้ตัวที่ทาก่อนล้างหน้าคือ ละลายหัวสิว กับทาหลังล้างหน้าก็คือเจลฆ่าเชื้อสิว ซึ่ง2ตัวนี้ ใช้แล้วแต่งหน้าได้ตามปกติ แต่ว่าก็มีข้อด้อยก็คือประสิทธิภาพ มันมียาที่มีประสิทธิภาพดีกว่า2ตัวนี้แต่ ก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมเพราะว่า อาจจะหน้ามันไปบ้างหน้าแห้งไปบ้างหน้าเป็นขุยบ้างแต่งหน้าแล้วไม่เนียบ นะเพราะฉะนั้นก็จะได้ใช้ยาเฉพาะกลุ่มที่มันลองลงมาประสิทธิภาพก็จะด้อยลงมานะครับ ส่วนการใช้ยาแต้มนั้นไม่ต้องพูดถึงเพราะถ้าแต่งหน้าแล้ว ก็ไม่อยากจะเอายาอะไรมาแต้มเข้าไปที่หน้าอีก หรือถ้าจะแต้มเข้าไปยามันก็ซึมผ่านไปได้ยากนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้ผล เพราะฉะนั้น การรักษาหลักก็จะเป็นยากิน ทีนี้ยากินเนี่ย ถ้ากินยาอย่างเดียว โดยที่ยาทา ประสิทธิภาพไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ หรือไม่ได้ใช้ ฝากความหวังทั้งหมดความรับผิดชอบทั้งหมดไว้กับยากิน ก็ต้องกินยาอาจจะต้องใช้ปริมาณสูงกว่าคนอื่น อาจจะต้องกินนานกว่าคนอื่น บางคน กินนานเป็นปีก็มี2ปี ก็มีนะฮะ แต่อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ายาเหล่านี้มีผลข้างเคียงมากมายลองเข้าไปศึกษาดูนะครับในเรื่องของผลข้างเคียงของยากินก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับทำอย่างละเอียดลองเข้าศึกษาดู เวลาหมอหรือเภสัชเป็นสิวส่วนใหญ่ถ้าเป็นน้อยๆก็ใช้วิธีการทายารักษาตัวเอง ถ้าเป็นมากหน่อย ก็กินยาประมาณ3เดือน4เดือนแล้วก็หยุดมีน้อยรายที่ต้องกินยาวไปถึง6เดือน ส่วน หมอหรือเภสัช ที่เป็นสิวแล้วกินยาเกิน6เดือนเล่นกินกันเป็นปี2ปี แทบไม่มีนะครับ หายากมากนะฮะหายากมาก เพราะฉะนั้นคนที่ไปซื้อยากินเองเป็นเวลาปี2ปีนะครับ ให้ลองฉุกคิดนิดนึงนะว่าทำไมขนาดหมอเภสัชเนี่ย เวลากินเนี่ย ยังไม่กล้ากินเกิน6เดือน นะเพราะว่าผลข้างเคียงนั้นมันมีหลายอย่าง แล้วก็บอกไม่ได้ว่าใครจะโชคร้ายนะครับ ก็ให้ศึกษาหาความรู้ก่อนนะฮะ ทีนี้การที่สาวออฟฟิศ ฝากความหวังไว้กับยากินอย่างเดียวเพราะมันสะดวก มันได้ผล แล้วก็ ผิวพรรณมันจะดูดีนะเวลากินยาผิวมันจะดูขาวๆใสๆนะฮะผิวจะเนียนๆไม่ค่อยมันนะครับผลข้างเคียงอาจจะมีพบกันบ้าง ผิวแห้งตัวแห้งตาแห้งปากแห้งนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ ก็ชอบทานนะเพราะมันสะดวกดี นะครับ เมื่อมันสะดวก ก็ไม่ได้สนใจเรื่องสิวก็ไม่ได้ศึกษาหาความรู้ให้มันละเอียดนะครับในด้านอื่นๆเพราะฉะนั้นก็จะขาดความรู้องค์ความรู้ที่จะเอามาแก้ปัญหาเรื่องสิวได้ เวลาผ่านไป หลังจากหยุดยากินไปแล้ว บางคนเดือน2เดือนสิวกลับมาใหม่ และรายที่กินนานหน่อย อาจจะหยุดได้นานหน่อย4เดือน6เดือนสิวกลับมาใหม่ โดยมาก ในช่วง1ปีนะไม่เกินนั้น2ใน3ที่หายในตอนแรกนะครับสิวก็กลับมาใหม่อีก มีเพียงสัก1ใน3ที่สิวมันไม่กลับมาเพราะจะเห็นว่า โอกาสที่เราจะเป็นสิวซ้ำน่ะ2ใน3มันมีอีก หลายคนพอเป็นซ้ำก็กลับไปกินยาอีก แล้วก็วนเวียนอยู่ในวงจรนั้นนะครับไม่จบ หลายคนวนเวียนหลายครั้งจนท้อใจในที่สุดก็เลิกลากันไปถอดใจนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีหนทางที่ดีกว่านั้น อันนี้ต้องไปศึกษาหาความรู้ดูนะครับมีคลิปตอนต่างๆลองเข้าไปดู จะรู้ว่าควรจะทำยังไงดี นะฮะอย่าไปฝากความหวังไว้กับยากินอย่างเดียว ใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับ ต่อมาเรื่องความมัน ของพวกเครื่องสำอางต่างๆที่ใช้ แต่งหน้าพวกนี้มีผลนะครับ เวลาล้างไม่สะอาด ก็จะเป็นแหล่ง เชื้อต่างๆก็จะเกาะอยู่ได้ดี นะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อเชื้อเจริญเติบโตได้ดี นอกจากนั้น ถ้าล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดเวลาทายา ยาก็ไม่ค่อย work อีก นะฮะ สำหรับพับหรืออุปกรณ์แปรงต่างๆที่ใช้แต่งหน้า ใช้ซ้ำๆอยู่ประจำ ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้ทำความสะอาด เชื้อก็จะสะสมแพร่กระจายนะฮะ นอกจากนั้นบางคนก็ชอบใช้กระดาษซับมันแผ่นเล็กนิดเดียวนะฮะขนาด2นิ้ว แผ่นเดียวซับได้ทั่วทั้งหน้านะฮะ ถ้าเป็นสิวอยู่สามารถแตะซับเชื้อสามารถส่งผ่านและกระจายไปตำแหน่งอื่นได้ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เลือกทิชชู่แผ่นที่ใหญ่ใหญ่เท่ากับใบหน้าเลยยิ่งดี นะฮะ แปะเข้าไปทีเดียวให้ทั่วทั้งใบหน้าแล้วก็เอามือกดให้ทั่ว แล้วก็ดึงออก อย่าขย่ำขยุ่มเสร็จแล้วก็มาเช็ดเช็ดซับซับนะ ถ้าขยุ่มทิชชู่เป็นก้อนแล้วซับมันก็โดนที่เดิมแหละครับ โดนตำแหน่งเดิมเวลาซับ เพราะฉะนั้นก็คลี่มันเป็นแผ่นใหญ่เท่ากับหน้าซับเข้าไปทีเดียวดึงออกแล้วก็จบ วันนี้คงได้ประโยชน์นะครับสำหรับสาวออฟฟิศ นะขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ รักษาสิวจนท้อใจอย่าเพิ่งหมดหวังลองใช้ผลิตภัณฑ์หมอชัยวุฒิดู สวัสดีครับ